เรียกได้ว่าหนุ่มๆ bts นั้นก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำของหายในรายการ Bon Voyage ทุกซีซั่นเลยนะคะ ตั้งแต่พาสปอร์ตไปจนถึงลืมกระเป๋าเดินทาง โดยหนุ่มๆมักจะวางของไว้ผิดที่ผิดทางอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะนำจุนเนี่ยขี้ลืมมากๆ เดี๋ยวก็มือถือหาย แว่นหาย ใครได้ดูเนี่ยต้องแบบว่าเหนื่อยแทนเลยล่ะค่ะ ซึ่งรายการ Bon Voyage เนี่ยก็เป็นรายการที่หนุ่มๆได้ทำร่วมกับ วี ไล ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก มีด้วยกันถึง สี่ ซีซั่น รูปแบบของรายการก็เหมือนการให้หนุ่มๆนั้นนะคะ ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ โดยก็จะเน้นไปทางยุโรป และก็วางแผนการเที่ยวก็จะเป็นในด้านของทีมงานที่จัดไว้ให้ แล้วก็ไปกันเป็นกลุ่ม แล้วก็มีการให้หนุ่มๆนั้นนะคะ ไปเที่ยวกันแบบอิสระด้วยซึ่งรายการนี้นะคะ เราก็จะทำให้เราได้เห็นหนุ่มๆบังทันในอีกแง่หนึ่งที่เรายังไม่เคยเห็น ได้เห็นในมุมมองใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นนั่นเองค่ะ รายการนี้นะคะ ก็เป็นรายการที่ทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆของบังทันแล้ว ก็ยังมีวิวบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม ที่แฟนๆได้เห็นหนุ่มๆบังทันไปที่สถานที่นั้นเรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลย และด้วยความขี้ลืมของหนุ่มๆก็ลืมอีกเช่นเคย แต่หนุ่มๆดันลืมอะไรไม่ลืม แต่ดันลืม J-Hope นั่นเอง ดันลืมสมาชิกของตัวเองอะค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าขี้ลืมจริงๆเลยนะคะ หนุ่มๆบังทันเนี่ย และในครั้งนี้นะคะ ในตอนที่ไปเที่ยวนิวซีแลนด์นะคะ หนุ่มๆน่ะ ได้แวะไปที่ปั๊มแก๊ส และ J-Hope ก็ได้ลงไปจากรถ และตอนที่เขาเดินกลับมาเพื่อที่จะขึ้นรถ แต่หนุ่มๆบังทันที่เหลือได้ขับรถออกไป และก็ได้ลืม J-Hope ไว้ที่ปั๊มแก๊ส เรียกว่าแฟนๆที่ดูรายการนี้ไปแล้วนะคะ ต่างก็ต้องขำแล้วก็ต้องตลกกับความขี้ลืมของหนุ่มๆบังทันแน่ๆเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นหน้าของพี่ J-Hope เนี่ยก็ต้องรู้สึกสงสารอย่างแน่นอน เขาก็ได้โทรไปหาเพื่อนๆว่า นี่พวกนายทิ้งฉันไว้ทำไม ซึ่งทุกคนก็ต่างขำขันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็สนุกสนานไปกับเหตุการณ์นี้ แล้วก็ J-Hope ก็ได้พูดกับจองกุ๊กว่า จองกุ๊ก ฉันเลี้ยงนายมานะ แล้วนายทิ้งฉันได้ยังไง ซึ่งจองกุ๊กก็ได้ตอบกลับไปว่า ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ พี่ชาย เหตุการณ์นี้นะคะ ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับนะคะ สงสัยแล้วก็ถึงกับอึ้งไปเลยค่ะ ว่าคุณลืมสมาชิกในกลุ่มของคุณได้ยังไงกันนะ